เป็นจังได เมื่อยบ่มื้อนี้บ่ เมื่อยเนาะ ย่างย่างมาแต่พูดได้เนาะ
แลบ้านเขาบักแล้วไก่นี่แหละ
ผู้ได้กินเนาะ
เออบ่ได้กิน
อ่า
เข้าให้เขาก็เข้าให้เขาประมาณนี้เพิ่ง
โอ้เนาะอาหารข้างเนาะ จังได เมื่อยบ่เมื่อยบ่
โอ้เมื่อยเลยเนาะออกแรงงานเนาะ
อ่าของงานรวมเนาะ
เออออกแรงงานรวยเมื่อยก็ย่ามันแต่มีกำลังใจได้
ปีละครั้งปีละครั้ง
เฮ็ดออกงานรวมได้
น้ำไหลไฟสว่างเนาะ
เออกระแนวมันเลยเนาะ
ปลอดไฟดับหรือว่านั่ง
อืม
ตอนจบเลยบ่ได้เบิ่งซะแล้วอยู่ยาก
ไฟดับแบบงมทื่อๆเท่าๆบ่ได้ บ่มัก บ่มักแบบนั้นค่ะ
เออ เมื่ออัน มีงานมีหยังแข่งขันเนาะไฟดับเนาะ
โอ้ถ้ามีงานจักแหล้วพวมกินเหล้ากินเบียร์ม่วนไฟดับให้เจ๊กละ บ่คักแบบนั้น ต้องเอาแบบนี้
พอ โอ้ มันพี่น้อง มันแห้งขายมันแห้งอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้โลละสี่พันห้า โอ้หลายเงินแล้วเต็มรถนี่ อ๋อไม่ไปต้นหัวนี่ โอ้ เงินรถใหญ่ก็แม่นไส้ใหญ่อีหลีใด สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะพี่น้องที่บ่าวสมจิตได้มาเฮ็ดเวียกร่วมอยู่บ้านบ่าวสมจิตแล้วพี่น้อง ทางแลวไผ่ อ่าไผ่พาเข้าบ้านนี่พี่น้องเพราะว่ายามฝนนะ อ่าป่าไม้มันขึ้นสูงนะพี่น้องก็เฮ็ดให้ส่วนหลายมันเกิด ง่าไม้พัดสายไผ่เฮ็ดให้ไผ่ดับตลอดพี่น้อง อ่ายามแล้งก็เลยพากันมาถางแต่ละปีก็ถางคู่ปีพี่น้อง อ่าถือว่ามาเบิดบ้านมื้อนี้พี่น้องมาเฮ็ดเวียกร่วมสามัคคีภายในบ้านพี่น้อง อ่าบรรยากาศสิเป็นจังใดก็สมจิตสิพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยพี่น้อง เอาข้าวมากินพี่น้องมื้อนี้กินข้าวง่ายพุ่นละกินข้าวง่ายอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกพุ่นละพี่น้อง เพราะมันค่อนข้างจะหลายนะพี่น้อง จังใดก็ติดตามชมนำกัน
อืมตอนนี้ก็ถือว่าทีมงานที่มาก่อนก็เริ่มลงมือแล้วพี่น้อง ถางต้นไม้ อ่าที่มันสิทางขึ้นสายไฟ เพราะว่าแต่ละปีเนาะพี่น้องถึงฤดูฝนนี่มันก็ค่อนข้างจะใหญ่ไวโตไวไม้ แต่พอฤดูแล้งแบบนี้ก็บ่ค่อยโตบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้อง สังเกตจากใบไม้ก็ได้
เดี๋ยวมาตัด ไม้ออกจากแลวสายไฟมันนี้ก็ได้ ไปทางไหน ลงทางไหนนี่ ซ้ำเดี๋ยวก็มาทางให้เนาะ เออ
มาเด้อ ไปกับฟ้าใหญ่นี่
โห มาน
ออกแรงงาน
มานตลอดเพิ่นนี่เนาะ
มาอันนี้เหรอ
เออ
ไปออกแรงงานนี่มากที่สุด
<laughs>
ปีนี้สร้างให้บริพันธ์จากบ้านใด
แม่นแหละ นั่นแหละไฟกะติสภาพเข้าแม่นแหละตัวเองบ่เคยเฮ็ดเนาะ ใส่แต่จักจวดจวด โอ้นี่ก็
บัดนั้นยุ่งยังยังใช้ลานชาวอยู่ข้างทางนี้ก็ช่างก็ฮบมาแล้วไปวัก
มันบ่ตัด มันบ่ทั้งขึ้นแลวสายไฟพุทธ ยามฝนพุ่นแหละพี่น้อง ลมมันสิพัดสายไฟดับตลอดไฟก็ได้ รถพันอยู่พื้นนี่ แถวนี้แล้วแหละแถวนี้ คนมาหลายมือกันเบิดบ้านมา
นอนก็นอนข้างแต่นอนข้างประตูดัง
<laughs>
เราฮอดปูนบนทั้งภูก็ยังบ่ได้ทางบ่ครับบ่สุกยังแล้วเนาะ ทั้งภูก็ยังบ่ได้
ใส่เอาหยังมากินมื้อนี้ผู้เฒ่า
พอได้กินอยู่แล้วมกไข่ มกไข่ใส่ไข่มดแดง
ใส่ละถุงถุงพนามาเนาะเออเนาะ
นี่ถึง อืม ไข่มดแดงอย่างกินลองว่างหาก็ได้กินแล้วก้อยก็ได้กินแล้วมก
วันศีลนะมื้อนี้เนาะ
เออมันถึง นี่รับมันมันมือ มือดอกไม้คำหนึ่งเงี้ยดอกไม้คำหนึ่งเดือนสี่
วันซี่ มื้องามยามดีพี่น้อง มา ถางแล้วไผ่ แต่ละปีเนาะ
เออ เอาความเรื่องงานส่วนตัวมาเฮ็ดเรื่องร่วมมัน ทางทางร่วม
สร้างขบวนสามัคคีภายในบ้าน
อืม
กันบ่ทางมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ละปี
บ่ได้แล้วโอ้ยปีนี้แล้วนี่เราปีหน้าปีนี้นะปีนี้แล้วนี่คนบนทางนี่
เออถึง ถึงสายไฟแล้วก็แล้วมันเป็นสายเปื่อยมันเป็นสายโอบเนาะ
เออพาได้ผ่านไปเลย อืม สายเปลือยชนิด
เอาประชาชนมาทางวันนี้ก็ได้
ถือว่าย้ายกันทีมงานเนาะ อ่าย้ายไปแต่ละจุดแต่ละจุดบ่อนใดที่ มีปลายไม้ทางขึ้นสูง ก็ได้ตัด อ่าบ่อนใดที่ว่า ปลายไม้ยังต่ำแน่ก็ได้ตัดพี่น้อง ตัดปีหนึ่งพู้นละมันจั่งสิโป่งอีก ช่วงฤดูฝนก็ช่วงฤดูแล้งแบบนี้ก็ธรรมดาพี่น้อง อ่าเป็นฤดูหนาว มีก็เล็กๆน้อยๆลม พอฤดูฝนนี้พายุเข้ามานี่โอ้ อ่าปลายไม้พาดสายไฟดับไฟ เทื่อก็บ่ได้ใช้เป็นมื้อก็มีพี่น้อง มันบ้านบ่าวสมจิตก็ค่อนข้างจะซุกลีกเพื่อเพิ่นสิมาแปลง บางเทื่อก็ อ่ามีฝนมีลมมีน้ำมาตัน อ่าทางถนนกันไปยากมายากพี่น้อง
กำลังไป ทางพูนเออทางใหญ่กันมาแล้ว
อืมรถอ่าทีมงานไฟฟ้าเพิ่นก็มา นำมื้อนี้ก็ได้มาบอกจุดใดที่ว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยง
เป็นยังนี่ แก้มาแต่ใส่ อ๋อมาสูงวะ โอ้ มันพี่น้อง มันแห้งขายมันแห้งอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้โลละสี่พันห้า โอ้หลายเงินแล้วเต็มรถนี่ อ๋อเป็นเจ็ดแปดร้อยผู้วันนี้ ระดับผู้ได้นี่เด้ <laughs> อ๋อไม่เป็นต้นหัวนี่
นักแรกจะได้บ่ได้ได้มาเก้าร้อย
โอ้ งานรถใหญ่ก็แม่นไส้ใหญ่อีหลีใด
นั้นฮะ เลาะบนรถเท้า รักไทยกันยังไม่เคยลองมาขึ้นฮะ มันอยู่ในใจเจ้าเลยเลาะก็ค่อยกล้าบางนี้ ฮะ ไม่ใช่อยู่นอก มีบ้านผู้อยู่นอกบ่ คันมีคนอยู่นอกมาหาตัดบังดูเครืออยู่อันต้นไผ่ต้นนั้นหัน
ลามขึ้นบ่
เออแต่ละปีมานะต้นตัวนะหา
อ๋อ
มัน ลามไว้ก็มู่
พันค่าแล้วก็ยากนะเจ้าเห็นยังไง พูดว่าจะกันให้ยัง ถ้าเอารถ
อ่าโต
โอ้
เป็นจังได เมื่อยบ่เมื่อยบ่
โอ้เมื่อเลยเนาะออกแรงงานเนาะ
อ่าออกงานรวมเนาะ
ออกแรงงานรวยเมื่อยยากมันแต่มีกำลังใจได้
ปีละครั้งปีละครั้ง
ออกงานรวมได้
น้ำไหลไฟสว่างเนาะ
เออ กระแนวมันเลยเนาะ
บัดไฟดับหรือว่านั่ง
อืม
ตอนจบเลยบ่ได้เบิ่งซะแล้วอยู่ยาก
ไฟดับแบบงมทื่อๆเท่าๆบ่ได้บ่มักบ่มักแบบนั้นค่ะ
เออ เมื่ออัน มีงานมีหยังแห่งครั้งเนาะไฟดับเนาะ
โอ้ถ้ามีงานจักแล้วพวมกินเหล้ากินเบียร์ม่วนไฟดับทั้งเจ๊กเลย บ่คักแบบนั้น
อ่า
ต้องเอาแบบนี้ บ่อยากให้ไฟดับก็ต้องทางแล้วไฟ
อ่า
จักพันเอาเพียงนอกมันตายมันพันเจ๊ก เออบ่ได้ว่าจะลุกแล้วอีเบ้นี่กะ จะทิ้วจะเท้าเลย อืม
น้ำนี่นะสำคัญไฟดับแล้วก็จบเลยแหละ <laughs> คู่มือนี่ใช้แต่ไฟ
เรื่องอย่างกับไฟบดหูแม่เจ๊ก
<laughs> ไฟเบิด
เพาะเลาะ
น้ำก็แม่นไฟ
ลมแล้ว
บ่มีอันไฟก็แม่นน้ำก็โอ้ต้องไปตัก
ตักใส่ เพื่อสิตักขึ้นมาไอ้เบ้เอ้ย พ่อจะแม่ฮะบัดโอ้ธรรมดา
เอาอาบก็เพิ่นบ่ได้อาบเลยน้ำซีพวกเพิ่นใดขึ้นมาอาบอยู่เฮือนนี่
ว่าเลยเพิ่นบ่ลงจังเวทละเซฮะ อาบตามโอ่งตามนั้นแหละน้ำเพิ่นห้องน้ำเพิ่นแหล้ว
ตัดเลยเด้อ
ตัดได้ตัดสูงโทษหมด
โอ้เนาะอาหารข้างเนาะ
เข้ามาเข้ามา
โอ้
เจ้าดิเจ้านำ
เฮ็ดแท้เฮ็ดว่าเลยนี่นี่จึงแม่น
วานนี่ง่วงเป็นมือวานนี่เอาสองสามมือเดียน <laughs> ง่วงเด้ หัวจับต้นปลาทูก็แม่นแล้วแหละ ยาน
อันนี้ใช่มันมันแม่นในบ้านละเชื่อหน้าจะป้อนเอาเด้อ
ยานยาน
เมื่อเราบอกลูกชุบเมื่อเรา
เป็นเป็นเป็นยานแล้ว
บ่
อันนี้แม่นแท้นะอันนี้
ยานป้า
เฮ้ย
บ่ขาดอันน่ะ แล้วรู้ได้สิฮอดได้สายไฟน่ะ
อ๋อ ทีมแนวหน้าที่นี่เบิดตัวนี้เหรอวะ
ฮะ
ยังมีว่าตัวหน้านี่
คนฮะ
เออ
บ่มีชุกชุก
เบิดตัวนี้เนาะ โอ้ใหญ่หลายจุดอีหลีจ้ะ
เดี๋ยวเขาจะรับทางถูก
แอะลงแล้วพู
ค่อยตรงใจเด็ดเข้ามานี่เลย
โอ้
ตอนนี้เด็ดเข้ามานี่เลย
ทีมงานสุภาพสตรีนี่
สบายดีเนาะ
<laughs>
ม่วนไปแล้วเนาะกันกันไม่ได้ มาปากโอ้เฮ็ดยืนก็แล้วมาอยู่กอง นี่นะ เห็นแล้วเห็นแล้วก็จับกอง
เอาผลงานเอาผลงาน
มาเดี๋ยว
<laughs> ถึงมือกองเลยจังหน่อยนี่ <laughs> เขินเขินเดี๋ยว
พัดทับเอาทับเอาโทษเดิน พันนุพันนึงโน่นพาจะได้บ้านนึงเด้อ
ถ้าไปต้มมีไร
อ่า
ที่บ้านนี่ ผู้ข้าในบ้านสองบ้านผู้ข้า สามบ้านนะค่ะ ยัง
ผมว่าหัวเจ้าเชื่อ
ผ้าแล้วเดี๋ยวนี้ผ้าบ้านล่ะ
ถ้าเชื่อก็ได้เชื่อทั่ว
กล้อง กล้อง ต้องมาบังผ้าสู้กันได้นี่ หากันบ้านจนเบิดเบิ้งจะเอาอย่าง
แถวนั้นเขาเขาถางมาหมดเลยเนาะ
แล้วฟันไม่แข็งอันนั้นนะ
อ่าทีนี้ก็มาหาน ต้นยาง อ่าต้นยางเพิ่นก็ปลูกโอ้เกือบซาวปีเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันถูกกับแนว อ่าสายส่ง ไฟฟ้าเข้าบ้านก็จะเป็นต้องได้ห่านห่านปลายมันบ่สิตัด ก็บ่เป็นเนาะพี่น้องอ่าเจ้าของเพิ่นก็ยังขีดอยู่ก็เลย พากันห่านเอาพี่น้อง ยางแถวนี้ก็ใหญ่หลายพี่น้อง อ่าส่วนหลายก็ปลูกไปธรรมชาติแหละพี่น้องก็บ่ค่อยได้อั่นใส่ปอกใส่ปุ๋ยพอปานใดเพิ่นก็ได้ขีดคู่มือเดี๋ยวนี้ก็ได้ ถือว่าดินแถวบ้านบ่าวสมจิตก็เหมาะสมอยู่เดะสำหรับการ อ่าปลูกยางหลายคนมีการ มาสวนยางเขตที่มีสายไฟพี่น้อง จ่ายตัด อ่า เป็นจุดเป็นจุดไปครับพี่น้อง อ่า เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องได้ตัด เพิ่นก็บ่ได้ห้ามพี่น้อง เพราะว่า อ่า มันก็มีนะพี่น้อง ถ้าว่ามันถูกสายไฟมัน อ่า มันก็กระทบหลาย อ่า บ่ว่าจะเป็นการนำสายไฟ ไม่ว่าสายไฟไม่ว่าหยังพี่น้อง ถือว่าเป็นการร่วมมือกัน อ่า ระหว่างสายไฟฟ้ากับเจ้าของที่ดิน อ่า แล้วก็ประชาชนเนาะพี่น้อง เพื่อให้เราได้ใช้ไฟฟ้าสะดวก ถือว่าร่วมๆกัน อื้อหือ พี่น้อง มาจุดนี้ก็ถือว่าหลังจากที่กินข้าวสำเร็จเสร็จสิ้น ก็พากันมาจุ่มอยู่นี่พี่น้อง มีแต่สาวๆ สงสัยมีอิหยังสักอย่างนะในกระท่อมทำใจนี่มึง อื้อหือ อื้อหือพี่น้อง
หลักฐาน
ว่าแล้ว
<laughs> เอาเอาเอาใครสิได้กินรอบนี้
ได้กินเลยนะสำนันค่ะเนาะแบบนี้เนาะใครมามีคู่เลยจ้ะก็ได้ โอมาตีมาตี ห้า อันนี้ได้กินเลย
กูได้กูเสียนะ
อ่ะ หลังจากที่แวะเบิ่งผู้สาวเพิ่นชุมนุมกันแล้ว บ่าวสมจิตก็ลงมาคอยภูเลยพี่น้อง อ่า ขับรถลงคอยก็ค่อนข้างจะไวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิวพี่น้อง วิว อ่า จุดที่ อ่า สูงกว่าหมู่ละเขตนี่ฮะ โอ้ คนก็นัวอยู่พี่น้องโอ้
โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย อากาศค่อนข้างจะร้อนคนก็นัวอยู่ช่วงนี้ แปลนเบิดแต่นี่ก็บุกเบิกปลูกยางปลูกมัน โอ้
อาหาร
เป็นจังได
บายเด้อเอ้ย
เมื่อยบ่มื้อนี้บ่
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเนาะ
เมื่อย
ย่างย่างมาแต่พูดได้เนาะ
ในงาน พันไปพันย่างมา
เออขามาก็ย่าง
เฮ็ดอะไรอีก
เมื่อ
โอ้ชาทุ เมื่อแล้วก็เมื่อ
ส้มขามบ่
ส้มก่อนไป
อ่า พี่น้อง ก็ถือว่าสมมาพาควรและเฮ็ดเบิดมื้อมื้อนี้กินข้าวเที่ยง แล้วก็มาเฮ็ดต่อตอนแลง บ่าวสมจิตก็ขับรถกลับมา มาก็เห็นทีมงาน อ่า ที่เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ได้ อ่า สิดพันไม้ที่มันยัง อ่า ค้างคาใจแหละพี่น้อง เพื่อให้มันละเอียดนะพี่น้อง เพราะว่าการพัก เฮ็ดเวียกรวมมันก็บ่ มีบ่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าไผก็เวียกไผเวียกมันหั้นล่ะสิว่าซั่นก็ได้อ่าตอนนี้ก็อ่าทีมงานก็สิได้กลับแล้วพี่น้องบ่าวสมจิตก็สิกลับเนาะพี่น้องสิไปหากินส้มกินแซวพุ่นละแล้วยังสิกลับเมือ
อืมได้ม่วงมาใส่น่ะ
เอามาแต่ในบ้านพุ่นแหละบ้านเขาบักแล้วไผ่กินนี่น่ะ
พอดีกินเนาะ
เออบ่ได้กิน
อืม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้อง สุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดี สวัสดี
โอ้ได้หัวมันแดงเนาะทาง อืม กินส้มบ่นี่ กินส้มบ่